อ้าวโน่น จานตีครับขับรถมาแล้วผมเจอพอดีนะนี่รถผมแอคคอร์ด เดี๋ยวไปทำคันนี้ไปทำที่พี่สมชายนะไปโดนอะไรมาสักอย่างเนี่ย ไม่รู้ท้ายไปโดนอะไรมานะผมเห็นพี่ตีลงเฟซอยู่ท้ายเหมือนจะไปโดน เนี่ยท่อบี้ไปหน่อย ไม่รู้ท้ายน่าจะโดนแมคโครนะผมเดาไว้ แต่นี่ท้ายเขาจัดไอ้นั่นเรียบร้อยแล้วไปเปลี่ยนท่อไปท่อที่พี่สมชายเทอร์โบ เลี่ยมจัดเลยนะนี่รถเส้นหนึ่ง ก้าวเจริญภูมิครับ มีทอมอยักษ์อยู่นะยังไม่บูบี้ครับ โอ้แล้วคิวพี่สมชายก็ไม่ใช่น้อยๆนะอันนี้ปั๊มแถวบ้านผมเลยครับปั๊มนี้ปั๊มบ้านผมเลยนะปั๊มบางจาก พอดีผมขับรถมาแล้วบังเอิญเจอผมก็เลยโทรถามพี่ตี๋ว่าไปไหน แล้วท้ายไปโดนอะไรมาแมคโครใช่ไหม โอ้วันจะถึงงานแล้วไปโดนนะวันอื่นไม่โดน รอใจครับเดี๋ยววันที่18ก็เชิญชวนนะผมมากันเยอะๆนะรับรองเจอคันนี้แน่นอนครับสุดหล่อ